คุยเฟื่องเรื่องพระกลับมาแล้วครับ พบกับวันชัยสุพรรณจะนำเรื่องราวความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง และวัตถุมงคล ข่าวคราวความเคลื่อนไหว ความเป็นไปของทุกวัดทั่วไทย ทุกวันเสาร์ 4 โมงถึง 5 โมงเย็น และวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมง เปิดสายตอบคำถามทุกท่านทาง FM 97 MHz สถานีข่าวคุณภาพ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดัง วันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ พระเก่า พระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่อง และทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
ครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกๆวันเสาร์เวลาบ่าย 4 โมงถึง 5 โมง แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงครับที่คลื่น FM 97 สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ผมวันชัยสุพรรณเป็นผู้ดำเนินรายการ ครับก็จะนำเรื่องราวเอาพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคลเอามาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะ ครับเมื่อตอนที่แล้วอาจารย์สอนนี่ผมอยู่กับอาจารย์สอนผู้ที่ชำนาญเชี่ยวชาญในเรื่องของวัตถุมงคล
ครับ
หรือว่าประวัติของวัดป่าเลไล เมื่อตอนที่แล้วเราพูดถึงเรื่องภายในวัด
ครับ
ว่ามาแล้วมาไหว้หลวงพ่อโต เป็นพระปางโปรดอสุรินทราหูไปเข้ามณฑปไปไหว้หลวงพ่อถิน
ครับ
เราไปไหว้ขุนช้างแล้วเข้าพิพิธภัณฑ์
ครับ
นะแล้วก็ไปที่สวนกล้วยตอนนี้ถามว่าการลอก ปูนของหลวงพ่อโตเนี่ยมันจะมีมวลสาร ครับเราขึ้นรูปมวลสารให้ดูนะครับมวลสารก็จะมีสองชั้น
ครับ
ชั้นแรกที่ไม่มีทองก็คือเป็นของสมัยยุคอู่ทอง
ครับเป็นกรอบของเก่า
ถ้ามีลักมีทองมีชาติก็คือเป็นยุคในรัชกาลที่ 4ก็คือ150 ปี
ครับ
ครับลอกมาแล้วทางวัดก็นำเอามวลสารนี้ไปถลุง
ครับเอาทองคำ
ได้ทองคำมาก็ประมาณหลายสิบบาท
ใช่20 กว่าบาทครับ
นะฮะ 20 กว่าบาท
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งทางวัดก็ได้มอบมาให้
ครับผม
นะเพื่อที่มอบให้กับโครงการต่างๆที่นำไปผสมเป็นมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลแต่นี้เราจะย้อนตรงนี้เราพักไว้ก่อนเราจะย้อนไปของเก่าสมัยหลวงพ่อถิน
ครับ ครับ
ขุนแผนเนี่ยเริ่มจริงๆสร้างมาเมื่อปีพ.ศ.อะไร
หลวงพ่อถิ่นเริ่มสร้างวัตถุมงคลตอนย้ายเข้ามาปกครองวัดป่าเลไลยุคต้นๆก็คือประมาณปี
ครับ
2498 2484ครับ2484 ขอโทษ
84 นะฮะ
หลวงพ่อถิ่นมาเป็นเจ้าวาดแล้วก็ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะท่านก็เรียนวิชากับหลวงพ่อสอนเรียนวิชากับหลวงปู่ก้ายอะไรพวกนี้ครับเกจิในพื้นที่อยู่ กับหลวงพ่อกล่ำด้วยท่านก็ไปรวบรวมวัตถุมงคลแตกหักชำรุดจากวัดบ้านกลางก็ดีแล้วก็วัดพระธาตุก็ดีท่านก็มาเก็บรวบรวมสะสมไว้
วัดพระรูปด้วย
ใช่ครับวัดพระรูปดินต่างๆกรุต่างๆท่านรวบรวมทั่วสุพรรณ
เดี๋ยวจะถามนิดนึงขัดนิดนึง
ครับ
หลวงพ่อถิ่นเนี่ยกับหลวงพ่อดีนี่ยุคเดียวกันหรือเปล่า
ยุคเดียวกันครับ
อ๋อหลวงพ่อดีนะ
แต่ว่าหลวงพ่อดีท่านเพิ่งจะเสียเพิ่งจะมรณภาพไปครับหลวงพ่อถิ่นจะอยู่แก่พรรษากว่า
ครับ
ท่านก็รวบรวมไว้แล้วก็นำมาเริ่มได้เยอะมากเลยท่านก็เริ่มทำการจัดสร้างวัตถุมงคลยุคประมาณปี2490ขึ้นมา แต่ว่ายังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเพียงว่าท่านทำมาเป็นลักษณะของเป็นพระพุทธรูปครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อโตก็มีครับ แต่ว่ายังไม่มีหลักฐานการบันทึกเพียงแต่ว่า
อ๋อ
ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดคนเฒ่าคนแก่บอกว่าท่านเริ่มสร้างมาตั้งแต่ตอนที่ปกครองวัดป่าเลไลครับ
คือที่คนรู้จัก ก็คือเป็นขุนแผน
ใช่ครับ
หลังตารัชกาลที่สี่ต้องใช้คำว่าหลังตาผมเรียกภาษาราชาศัพท์จำไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
ว่าราชสันอะไรเนี่ยนะเอาเป็นว่าเป็นมงกุฎกับฉัตรนะที่หน้าพระวิหารคือเป็นตาของรัชกาลที่สี่นะฮะแล้วคุณช้างมีไหมมีตา
ใช่ครับ คุณช้างมีครับวัตถุมงคลทุกชิ้น
ไม่ใช่มีกาของรัชกาลที่สี่ไหม
มีครับมีการจัดสร้างครับ
ไม่ใช่มีกาของรัชกาลที่สี่มีไหม
ด้านหลังของวัตถุมงคลขุนช้างใช่ไหมมีครับมีครับ
เออ อ๋อมีใช่ไหม
มีหมดครับถ้าเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อถิ่นสร้างจะต้องมีตราครับรัชกาลที่4 ทั้งหมดเลยไม่ว่าพิมพ์ไหนก็แล้วแต่ต้องมีครับ
ครับ อืม อืม
ก็หลวงพ่อถิ่นจะเอานำมวลสารจากวัดบ้านกลางที่ชำรุดแตกหักพระผงสุพรรณชำรุดแตกหักเนี่ยมาบดแล้วก็ใส่โอ่งเก็บไว้ครับแล้วท่านก็มาทำวัตถุมงคลจะต้องมีมวลสารนี้เข้าไปประกอบทุกอย่างครับ
ตอนที่ท่านทำเนี่ยมันมีประวัติชัดเจนว่ามีเกจิอาจารย์องค์ไหนเสกท่านจัดพิธียังไงมีไหม
มีครับมีครับมีตั้งแต่การแกะแม่พิมพ์เลยครับอาจารย์
อื
การแกะแม่พิมพ์ดินเผาการแกะแม่พิมพ์ท่านจะมีแล้วก็ลงวันที่ไปด้วยนะอาจารย์ลงวันที่แม้แต่กระทั่งคนที่แกะแม่พิมพ์ก็มีชื่ออยู่บนแม่พิมพ์ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยแม่พิมพ์นั้นก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดป่าเลไลครับเราสามารถเข้าไปดูได้ด้วยครับ
ม อ๋อ
ทีนี้เนี่ยการปลุกเสกก็จะปลุกเสกกันหน้าวิหารหลวงพ่อโตซะส่วนใหญ่ครับในวิหารหลวงพ่อโตเนี่ยหน้าหลวงพ่อโตตลอดครับเวลาหลวงพ่อถิ่นปลุกเสก
อ๋อ ไอ้ยุคท่านเนี่ยมีเกจิอาจารย์ดังๆอะไรบ้างอะ
หลวงพ่อมุ้ยครับ
อ๋อวัดดอนไร่
ขาดไม่ได้คือหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยครับจะมาร่วมกันปลุกเสกหลวงปู่ใกล้ฮะหลวงปู่ใกล้วัดศรีจันทร์และตอนหลังท่านมาเป็นเจ้าวาดวัดหงส์รัตนาราม
อ๋อ วัดหงส์ ครับ
นั่นก็เป็นอาจารย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อถิ่นเหมือนกันครับ
ครับ
ก็
ก็ยุคนั้นก็มีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม
ครับ
นะแล้วก็หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่
ครับหลวงปู่โต๊ะ
พุทโตวัดประดู่ชิมพีนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ ในอยุธยามีหลวงพ่ออะไรมีพ่อนอกลางท่าเรือ
ใช่
หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชนะก็เอาทุ่งปูดูวัดสแก
ครับ หลวงปู่ดู ครับ ครับ
นะก็โด่งดังมากนะฮะ
ที่ไม่ค่อยมีรูปไม่ค่อยพูดถึงก็คืออาจารย์นำชายเขาอ้อขึ้นมาเสกให้หลวงพ่อถิ่นนะ
จันนำ
วัดดอนศาลาก็ขึ้นมาเสก
คือ ผมจะพูดให้ฟังสุพรรณบุรีเนี่ย โรงแรมคุ้มสุพรรณเนี่ย
ครับ
เจ้าของเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์ของสายใต้
ครับ
เจ้าของพ่อของคุณเจ้าของเนี่ยเขาจะมีหลวงพ่อทวดเยอะมากเพราะว่าตอนที่วัดช้างให้หรือวัดดอนศาลาเขาทำพระป่ากฐินเอาซองมาให้แจก
ครับ
ท่านจะไม่แจกใครเลยท่านจะเอาเงินให้หมดเลยแล้วก็เก็บวัตถุมงคลไว้เลยนะฮะ
ครับ
ครับก็สุพรรณก็จะมีหลวงพ่อทวดเยอะนะหลังหนังสือปี05แล้วก็หลัง
ครับ
เขาเรียกเหรียญแล้วก็จะนำดอนศาลาปี
ครับ
19นะพระสายใต้นี่จะค่อนข้างดีอยู่เยอะเลยแล้วก็
ครับ
เราย้อนมาถึงวัดป่า
ครับ
เลไลเนี่ยจากนั้นมาเนี่ย คือขุนแผนของหลวงปู่ถินเนี่ยคือมีคนมีประสบการณ์มีเรื่องเล่าไหม
ก็เป็นเสน่ห์กับเมตตาส่วนใหญ่
ไม่มีปาฏิหาริย์มีเรื่องเล่ามีคนเอาไปใช้แล้วมันดีไหมอะไรมีไหม
ก็เยอะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมตตากับโชคลาภครับอย่างเช่นมันจะมีอยู่พิมพ์ไข่ผ่าซีกใหญ่ไข่ผ่าซีกเนี่ยฮะที่ว่าเอ๊ะทำไมมีเข็มฝังไข่ผ่าซีกมีเข็ม
โอ้โชค มีเข็มฝังตรงไหน
เข็มฝังอยู่ใต้ฐานครับด้านล่างเข็มมาจากไหนเข็มคืออะไรคือมาจากแผ่นเสียงที่ครูสุรพลสมบัติเจริญมอบให้หลวงพ่อถิ่นท่านก็เอาเข็มในนั้นนะฮะมาฝังข้างใต้ให้มีชื่อเสียงเอาเคล็ดนะครับ
อ๋อ เข้าใจ คือเข็ม เครื่องเล่นแผ่นเสียงเขาเรียกตามหมา
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ตามหมากับลำโพง
ครับ
เป็นเข็มเขาว่าก่อนนะเวลาเขาจะเปิดเครื่องเล่นเนี่ย
ครับ
ถ้าบางทีจะใช้หมุนถ้าไม่ใช่หมุนก็จะมีเข็มตรงนั้นอ่ะแล้วคอยเปลี่ยนเรื่อยเป็นกล่องเล็กๆอ๋อมีเข็มฝังใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับก็รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่นิยมถ้ามีเข็มฝังก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมว่างั้นเถอะครับนะครับหมายถึงว่าการมีชื่อเสียงโด่งดังการมีคนเมตตาเวลาพูดจาอะไรคนก็เชื่อถือมาจากแผ่นมาจากเข็มตัวนี้ครับ
อื ม เออ อืม สติปัญญาให้แหลมเหมือนเข็ม
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝังเฉพาะขุนแผนนะฝังเฉพาะขุนแผน
อื ม แล้วจากขุนแผนเนี่ยหลวงพ่อถินสร้างอะไรไว้มั่ง
ขุนช้างที่ว่าดังๆก็มีขุนช้างครับ
ขุนช้างแล้วจากขุนช้างมีวัตถุมงคลอะไรไหม
ขุนช้างก็มีพิมพ์หลวงพ่อโต แล้วก็เป็นพิมพ์นางกวักครับพิมพ์นางกวักและพิมพ์ชินราชเล็กจริงๆชินราชก็คือหลวงปู่ก้ายสร้างกับหลวงพ่อถินเสร็จแล้วท่านก็
เหรียญท่านก็เยอะนะหลวงพ่อถินเนี่ย
เหรียญที่คนกล่าวขานมากที่สุดเลยยิ่งกว่าเหรียญรุ่นแรกก็คือเหรียญจตุรพิธพรชัย
เป็นยังไง
เป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ครึ่งองค์ครับในยุคนั้นก็คือในยุคของมันจะมีอยู่ปีหนึ่งผมจำปีพศไม่ได้ที่ว่าพระทั่วประเทศเกจิทั่วประเทศเนี่ยจะทำเหรียญจตุรพิธพรชัยถวายในหลวงก็หรือยังไงเนี่ยครับแล้วหลวงปู่ดูบอกลูกศิษย์ว่าเหรียญจตุรพิธพรชัยของหลวงพ่อถินเนี่ยเป็นเหรียญที่ดีที่สุดต้องรีบหามาบูชากัน
อื
ก็คนก็เลยจนถึงทุกวันนี้คนก็เลยเป็นเหรียญที่ว่าหลวงปู่ถินรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่นิยมและก็หายากครับมีพุทธคุณสูง
ม แพงไหม
แพงอยู่ครับ หลักพันไปปลายถึงหมื่นต้นๆนะครับ
อ๋อก็ยัง
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็หายากด้วยคนส่วนใหญ่เขาจะเก็บกันนะครับคนจะเก็บกัน แล้วก็ถ้าในยุคนั้นในยุคกึ่งพุทธกาลถ้างานพุทธาภิเษกที่ไหนต้องมีหลวงพ่อถินไปด้วยครับ
ครับ
ว่าท่านเป็นพระเกจิ
เป็นพระเกจิดังแล้วก็อยู่วัดใหญ่วัดป่าเลไลโด่งดังมากคืองานเทกระจาดทิ้งกระจาด
ใช่ครับใช่ครับ
สมัยก่อนนี่ทั่ว สุพรรณต้องมา
ครับ
นะสุพรรณก็จะมีงานใหญ่อยู่สองงาน
ครับ
หนึ่งงานเทกระจาดสองงาน
ครับ
ดอนเจดีย์
ครับ
งานดอนเจดีย์มีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จถึง2-3 ครั้งมั้ง
อืมครับผม
นะฮะดอนเจดีย์คนอยู่ต่างอำเภอเนี่ยต้องพายเรือต้องนั่งเรือไอต้องถ่อเรือลัดทุ่งมาเพื่อที่จะมาเฝ้ารับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์
ครับ ครับ
ที่ จัดงานประจำปีนะฮะครับก็
ครับ
เรียนทุกท่านนี่คือเรื่องราวของสุพรรณบุรียังมีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะสุพรรณบุรีเป็นดินแดนที่เจริญทุกวันนี้เขาบอกว่า นั่งรถบนถนนจากกำแพงแสน นะถนนมาลัยแมน
ครับ
ครับกินกาแฟได้เลยกาแฟไม่หกเพราะ
ครับ
ถนนเรียบมากนะฮะแล้วถนนหนทางจากบางบัวทองไปนี่ครับก็ชำรุดเสียหายน้อยมาก
ครับ
แล้วก็เร็วนะฮะขับไปจากกรุงเทพแป๊บเดียวเลยถ้าพ้นจาก ตรงบางใหญ่ไปแล้วนะถ้ารถไม่ติดแล้วตอนนี้วิ่งสบายเลยครับแล้วแถวนั้นเศรษฐีเกิดขึ้นหมดเลย
ครับ ครับ
สาลีองคลักษ์นะบางยี่หนนี่ก่อนได้เป็นทุ่งเดี๋ยวนี้เจริญหมดพอถนนตัดไปราคาก็เลยแพงเลยที่ทางก็เลยมีราคาเศรษฐีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าสุพรรณบุรีในยุคที่กำลังเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเศรษฐีมันเกิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ชั่วคืนเดียวมีเงินเป็นหลายๆร้อยล้านเพราะขายที่ขายนา
ครับ ขายที่ที่แพงครับ
ที่มันแพงไว้ก่อนไม่กี่ตังค์สาลีอย่างเงี้ยบ้านสุดสาลีองคลักษ์เนี่ยไล่ไม่กี่ตังค์หรอกเดี๋ยวนี้ลองไปถามเนี่ยซื้อไม่ได้นะฮะ
ครับ
วัดป่าเลไลยังมีเรื่องราวต่างๆและวัตถุมงคลที่น่าเล่น ของวัดป่าเลไลยังเหรียญหลวงพ่อสอนเหรียญ ป่าเลไลหรือเหรียญหลวงพ่อสอนพัดยศเนี่ยแพงที่มีพัดข้างๆอ่ะแพงไหม
ครับ ครับ ครับแพงครับหลักแสนหลายแสนเลยครับ
เลย
เหรียญหลวงพ่อสอนรุ่นแรกมีสองพิมพ์พิมพ์มียันกับไม่มียัน
ครับ
ด้านข้างมียันกับด้านข้างไม่มียัน
มีเกไหม
มีของเก๊ระบาดเยอะมากครับแล้วก็
แล้วเสริมไหม
เสริมไม่มีครับเสริมไม่มีครับไม่มีของเสริม
ไม่จะทำรุ่นหนึ่งรุ่นสองไม่มีเลย
ไม่มีครับสร้างครั้งเดียวเมื่อปี2462ครับ
เอาแล้วเหรียญป่าเลไลอ่ะ
เหรียญป่าเลไลสร้างพร้อมกันครับตอนยุคนั้นสร้างหลักแสนเหมือนกันครับอาจารย์ครับหลักแสนแล้วก็พุทธคุณให้ผลทางด้านเรื่องของการแคล้วคลาดคงกระพันแล้วก็ป้องกันภัยดีมากแล้วก็หนุนดวงอะไรครับเคราะห์เปลี่ยนจากเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นโชคดีครับจะ
แพงไหม อ๋อ อืม ครับ
มีประสบการณ์ตรงนั้นมากแล้วก็ส่วนเหรียญหลวงพ่อโตพิมพ์หันข้าง ย้อนยุคมีการจัดสร้างย้อนยุคเมื่อปี2562ครับ ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นิดหน่อย
สองอ๋อหกอ๋อ62
ครับครบรอบ100ปีพระอารามหลวงครับ
อื
ก็ได้มีการจัดสร้างย้อนยุคเฉพาะเหรียญหลวงพ่อโตหันข้างครับแต่ว่าเหรียญหลวงพ่อสอนรุ่นแรกไม่ได้มีการจัดสร้างย้อนยุคครับซึ่งหลวงพ่อโตก็มี
ม
เหรียญเขาเรียกเหรียญนักกล้ามก็มีอีกพิมพ์หนึ่งครับนี่สร้างยุคเดียวกันืก็ไม่ได้จัดสร้างเหมือนกันครับย้อนยุค
อ ม ครับ
มีสร้างพิมพ์เดียวครับผม
ก็นี่คือวัดป่าเลไลนะฮะแล้วจากเหรียญจากพระขุนแผน
ครับ
จากพระขุนช้าง
ครับ
จากพระจตุรพิธพรชัย
จตุรพิธพรชัยครับ
แล้วมันยังมีอะไรที่พระหลวงพ่อถิ่นเนี่ย
หลวงพ่อถิ่นก็จะมี นางกวักเนื้อดินเผา แล้วก็มีเหรียญทั่วไปแล้วก็ พระร่วงที่ท่านสร้างกับหลวงปู่คำวัดหนองพุทธังกูลสร้างร่วมกันอันนี้ก็คือเป็นที่
อ๋อ
คนชายไทยของคนสุพรรณชอบเพราะเหนียวคงกระพันสายเหนียวสายคงกระพันเลย
หลวงพ่อคำ
ครับวัดหนองพุทธังกูลครับ
ดัง ครับ
แล้วก็หลวงพ่อแต้มร่วมกันเสกหลวงพ่อแต้มวัดพระลอยใช่อาจารย์ของเสือมเหศวร
วัด พระลอย หลวงพ่อแต้มวัดพระลอยคือสุพรรณเนี่ยมันดินแดนพระเกจิอาจารย์เยอะมาก
ครับ ครับ เยอะมากครับ
เราไล่มาจากนครปฐมเลย
ครับ
ไอ้จาก สองพี่น้อง
สองพี่น้อง
ครับเยอะมากเลยไม่ว่าจะหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดัน
ครับ
ก็โด่งดังเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระสังฆราชปุ่นนะสองพี่น้อง
ครับ
แล้วก็มาไล่มาถึงหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนบางแม่ไม้
หลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนบางแม่ไม้ครับ
ก็แพง
แพงเหรียญ
แล้วก็มาหลวงพ่อคืนวัดสังโฆก็คือตุ๊กตา
ครับ ครับ
ไอ้ตุ๊กแก
ตุ๊กแกหลวงพ่อคลื้น
แล้วก็มาหลวงพ่อเนื่องวัดพิมพ์สุวรรณวัดใหม่พิมพ์สุวรรณ
วัดใหม่พิสุวรรณครับ
ที่อำเภอบางกะมาตำบลตะค่า
ครับ
นี่ก็แหวนพิรอด
แหวนพิรอดกันงู
กันปิง
<laughs> กันงู
ใส่แล้วลงนานี่ปิงไม่เกาะ
ลงน้ำ ปิงไม่เกาะ
นะแล้วก็มาหลวงพ่อวัดสวนหงส์หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อปลื้มวัดสวนหงส์
หลวงพ่อปื้มวัดสวนหงส์
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาก็คือหลวงพ่อเนียมวัดน้อย
ครับ
นะก็โด่งดังแล้วก็มาเข้าในเมืองก็คือหลวงพ่อบ้วยวัดป่าเลไล
หลวงพ่อโบยวัด หลวงพ่อโบยวัดมะนาวหลวงพ่อถิน
วัดมะนาวแล้วก็ไปนู่นเลยหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่
ครับ
นะ แล้วก็โด่งดังแล้วก็มาที่ดอนเจดีย์ก็คือหลวงพ่อเก็บ
หลวงพ่อเก็บ
พ่อเก็บท่านก็สร้างพระไว้เยอะมากมาย
ใช่ครับ
ครับสุพรรณก็จะมีของดี จะมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแล้วก็เป็นเมืองที่มีนักร้องเยอะที่สุด
ใช่ครับ
ศิลปินแห่งชาติก็จะมีแอดคาราบาว
ครับ
นะแล้วใครไง
ตูนบอดี้สแลม
ไอตูนได้เป็นศิลปินแห่งชาติป่ะ
ไม่ได้เป็นครับ
ไม่ได้เป็นแล้วก็ฝันจิตศรีประจัน
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ไวยพจน์3 คน คนดังก็จะมีเยอะ
ครับ
สมเกียรติอ่อนวิมล
ครับพุ่มพวงดวงจันทร์
นะ พุ่มพวงโอ้โหเยอะนักร้องเยอะเลย
ครับ
สอนเพชรสอนสุพรรณ
ครับ
นะสายันสัญญาแต่ศิลปินชาติ3
สายันสัญญา
คน
ครับ
ก้านแก้วไม่ได้เป็นนะ
ครับ
ก็มีไวยพจน์เพชรสุพรรณฝันจิตศรีประจันแอ
ครับ แอด
ดคาราบาว
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องราวเยอะๆมากมายจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีพระกุก็เยอะเยอะเลยหลวงวัดพระเสือ
ครับ
ถ้ำพระเขาพระ
เขาพระ เขาพระครับผม
อู่ทอง พระผงสุพรรณ
ครับ
วัดพระศรีมหาธาตุพระมเหสวน กำแพงกาล้อง
ครับ
แล้วก็ ปุดอนกระโดนแล้วก็ชุดกิมตึง
ครับ ครับ
สีอะไรนะสีกรมอนแปลงประคำรอบ
ครับ
แล้วกำแพง ศอกนะ
กำแพงศอก
เยอะมากเลยนะ
กำแพงศอกกำแพงคืบทั้งหมดมัน27กลุ่มฮะเฉพาะจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้โหเยอะแล้วก็พระล่วงสนิมแดงกุสองพี่น้อง
ครับ
แล้วก็กุอะไรเยอะนะเยอะมากเลยนะกุสัมปะซิว
สัมปซิว
นะแล้วก็
ชายทุ่ง
ชายทุ่ง นกคูก
ครับ
นกคูกเยอะครับถ้าไล่กันแล้วไม่เยอะมากแล้วก็ของดีของอร่อยก็จะมีสาลี่
สาลี
ปลาสลิด
ครับ
อยู่ที่อำเภอบางกะมาเขาเรียกดอนกำยาน เดี๋ยวนี้ผมไม่ทราบว่าเขาทำอยู่หรือเปล่านะแล้วมันจะมีต้นกำยานอยู่รอบบ่อแล้วต้นใบกำยานมันหล่นไปปลาสลิดจะไปกิน
ครับ ปลาสลิดกินฮะ
ครับแพงมากเดี๋ยวนี้มันก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะ ดอนกำยาน แล้วก็ สาลี่นี่โด่งดังมากนะสาลี่ของแม่บ๊วยอยู่ที่อำเภอบางกะมา เดี๋ยวนี้เจริญครับ เข้าไปแล้วทางตะพงตาพานข้ามอะไรเยอะแยะหมดเลยนะตลาดเก่า100 ปี9 ห้อง
เก้าห้อง
นะฮะ เยอะเลยนะ
ร้อยปีสามชุก
สามชุกนะฮะครับมีเรื่องราว มีประวัติมีตำนานนะเศรษฐีก็เยอะแล้วมีนายกรัฐมนตรีหนึ่งคนก็คือบรรหารศิลปอาชา
ครับ
สังฆราชก็มีหนึ่งก็คือวัดโพ
ครับ วัดโพครับ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณท่านเป็นคนสองพี่น้อง
ครับ
นะและเกจิอาจารย์ชื่อดังก็คือหลวงพ่อโหน่ง
ครับ
นะแล้วก็มาหลวงพ่อเนียมนี่โด่งดัง
หลวงพ่อสด
หลวงพ่อเนียมหลวงพ่อสดก็คนของ
วัดปากน้ำ
ปากน้ำ
ครับ
หลวงพ่อเนียมเนี่ยก็ยังเถียงกันอยู่ว่าท่านทันสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือเปล่าเพราะมีรูปที่มีเนนถือพัดเนี่ยนั่นเขาบอกหลวงพ่อเนียม
ครับ ครับ ครับ
วัดน้อย โบสถ์มหาอุด
ครับ
หลวงพ่อเนียมวัดน้อยโบสถ์เดี๋ยวนี้เจริญมากแล้วหลวงพ่อเนียมชอบเลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวเลี้ยงหมา
ก็ทุกคนก็เอาอาหารแมวไปถวายหลวงพ่อเนียมอยู่ที่วัดน้อย
ครับ ครับ
อยู่ที่ริมแม่น้ำแล้วก็เป็นเกจิอาจารย์องค์เดียวที่ทำน้ำมนต์หน้าวัด
หน้าวัด <laughs> ท่าน้ำหน้าวัด
ก็มีเรื่องเล่าครั้งหนึ่งเขาบอกว่ามีคนจีนมาขอน้ำมนต์ถือไหมา
ครับ
หลวงพ่อเนียมกำลังคุยธุระกับแขกที่มาจากกรุงเทพท่านก็บอกว่าไปตักเอาหน้าวัด
ครับ
คนจีนเฒ่าแก่คนนี้ก็ ด่าในใจ
ครับ
น้ำมนต์อะไรอยู่หน้าวัดแต่ก็ขัดไม่ได้ก็เลยไปตักมาพอออกนอกวัดก็เท
ครับ ครับ
ไม่ออก
เทไม่ออกจากไห
โอ้โหตอนนี้ศรัทธาเรื่องราวใหญ่โต
ครับ ครับ
มีมาขอเข้ามาไอเรือโยงสมัยก่อนเป็นเรือโยงที่ขนสินค้าเรือไอเรือโยงเรือหางยาวเรือสองชั้นนะเรือด่วนเรือเบือแล้วแต่พอผ่านหน้าวัดน้อยจะต้องเอามือล้วงที่น้ำแล้วก็มาลูบหน้า
ครับ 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 ล้างหน้าครับ
ลูบหัวนี่คือ
ครับ
องค์เดียว นะที่ทำน้ำมนต์หน้าวัด
ครับ
กรุงเทพก็มี วัดระฆัง หลวงพ่อโตทำไว้หน้าวัดพวกดาราพวกนักร้องต้องไปวัดตรงนั้นมาจะได้มีคนชื่อเสียงโด่งดังก็ฝากไว้ด้วยนะท่านที่ไปสุพรรณแล้วจะมีของดีจะไปไหว้ตรงไหนก็ยุงไป
ครับ
วักน้ำมนต์หน้าวัดเป็นแม่น้ำท่าจีน มาลูบหน้าลูบหัวเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็จะลืมครับไปไหว้ วัดป่าเลไลไปไหว้วัดพระลูก
ครับ
แล้วก็วัดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยก็มีเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับเรื่องความขลังความศักดิ์สิทธิ์วัดพระศรีมหาธาตุก็โด่งดังเรื่องพระผงสุพรรณ
พระผงสุพรรณครับ
แล้วก็พระมเหสวน
ใช่
แล้วก็พระกำแพงศอกกำแพงศอกก็ชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของกันไฟแล้วก็จะมีวัดไหนมีที่ไหนวัดสุพรรณที่มีพระดังๆอ่ะ
ครับ กันไฟ ถ้าเราเอาจากเส้นทางไหว้พระเก้าวัดก่อนเรานับจากวัดพระศรีรัตนะก่อนวัดพระผงสุพรรณเป็นวัดที่หนึ่ง
ได้ ครับ
ลงเลยจากวัดพระผงสุพรรณไปก็ขวามือก็เป็นวัดแคครับ
วั
วัด
ดแคก็เป็นอาจารย์คงอยู่
อาจารย์คงใช่ครับอาจารย์คง
อาจารย์คงเป็นลูกอาจารย์ของคุณแผน
ขุนแผนใช่ครับ
ที่เสกใบมะขามเป็นตั๊กแตน
ใช่ครับเสกใบมะขามเป็นต่อเป็นแตน
เอ้ย เป็นต่อ
ซึ่งโขตาโคงก็เป็นเพื่อนกับขุนไกรพ่อของขุนแผน
อ๋อ
ออกจากวัดแคไปแล้วก็ไปวัดสารพีครับไปดูพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณครับตรงนั้นก็มีเลยจากวัดสารพีไปก็เป็นวัดพระลอย พระลอยที่เป็นพระพุทธรูปหินทรายลอยน้ำมาครับลอยน้ำมาลอยน้ำมาแล้วก็มาติดอยู่ตรงท่าน้ำที่วัด
อดีตมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อแต้ม
ใช่ หลวงพ่อแต้ม
นะแล้วจากวัดไหนไง
แล้วก็ออกจากวัดพระลอยไปก็ไป วัดพระนอน
พระนอน
พระนอนนี่เป็นพระพุทธรูปนอนหงายครับนอนหงายครับมีองค์เดียวในประเทศไทยที่เป็นพระพุทธรูปนอนหงายเป็นของเก่าเหมือนกันนะ
อืม
อยู่ในยุคประมาณอยุธยาตอนต้นนู่นนะครับ
อืม
แล้วก็ไปอีกก็เป็นวัดพิหารแดงวัดวิหารแดงแล้วก็ไล่ไปเรื่อยมันมีจนไปสุดที่วัดบ้านกลางเป็นวัดสุดท้ายครับจะมี 9วัด
วัดพระกลางอยู่ศรีประจัน
อยู่อำเภอศรีประจันครับเป็นเส้นทางไหว้พระ9วัดยิงยาวไปเลยครับยิงยาวไปถึง
แล้ววัด คูบัว
วัดปู่บัว คูบัว
วัดคูบัวที่มีกุพระร่วงดังมากกุพระร่วงวัดคูบัว
ครับ
มันเขตติดต่อกับจังหวัดชัยนาท
น่าจะอยู่ไปทาง น่าจะประมาณอำเภอเดิมบาง ถ้าติดไปทางชัยนาทจะเป็นเดิมบางครับอาจารย์
นั่นแหละวัดคูบัวเอ๊ะก็อำเภอเมืองนะ
ครับ ครับ
ผมจำ ไม่รู้จำได้ป่ะนะคือวัดคูบัวเนี่ย เป็นมีกุพระร่วงดังมากเลยกุพระร่วงวัดคูบัว
ครับ ครับ
นะฮะ
มันจะมีอีกกุหนึ่งก็คือวัดปู่บัวก็มีชื่อคล้ายกันอันนี้อยู่ริมแม่น้ำนะครับก็มีเป็นพระ
เลย แล้วก็ สวนแตงก็มีพระนะกุสละขาว
ใช่ใช่อันนี้หายากมากครับวัดกุศาลาขาว กุบางยี่หนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อบางยี่หนนี่เป็น
บางยี่หนนี่เหนียวมาก
อยู่ริมน้ำปากทางที่จะ
ครับ ครับ
ลงแม่น้ำท่าจีน
ครับ
แล้วก็มาเข้าประตูน้ำบางยี่หนที่จะมาออกบางไทรบางไอ้ที่มาออกบางซ้ายมาออกเสนาอยุธยา
ครับ ครับ ครับ
ต้องผ่านบางยี่หนทุกวันนี้สะดวกหมดแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้เป็นรถปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเรือสมัยก่อนต้องไปผ่านประตูน้ำ ครับแล้วก็แม่น้ำเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์คือแม่น้ำเนี่ยฟักน้ำกินได้เลย
ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้มัน สมัยก่อน บ้านริมน้ำเนี่ยก็ต้องตักน้ำแล้วไปแฝงสันส้ม
ครับ ครับ
เอามากินนะฮะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะมีมวลสารพิษต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ครับ
ครับก็ เรียนเชิญสุพรรณจะมีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายนะฮะครับท่านที่ยังไม่เคยไปก็ลงไปเที่ยวไปไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าแล้วก็เดินตาม ไหว้พระเก้าวัด
ครับ
แล้วก็ไปหาของดีของอร่อยกินนะฮะ
ครับ
ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับวัดป่าเลไลนี่ครึ่งวัน
ครึ่งวัน
เลยนะแล้วก็มีของฝากของที่ระลึกเยอะแยะแล้วก็ไปบูชาวัตถุมงคลจากวัดป่าเลไล
ครับ
เป็นของวัดทุกชิ้นทุกอย่างนะฮะครับแล้วก็จะลืมไปไหว้หลวงพ่อโตไปเข้ามณฑปหลวงพ่อถินไปพิพิธภัณฑ์มาไหว้ขอพรขุนช้างแล้วก็ไปที่สวนกล้วยนะฮะแล้วก็ยังมีสิ่งต่างๆอีกเยอะมากเลยนะเป็นวัดที่ใหญ่โตฟ้างฝางมากเลยนะฮะครับเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ
ครับ ครับ
พระวัตถุมงคลอาจจะเป็นพระหลากหลายหรือเป็นกระทงคาถาหรือเป็นยันต์ต่างๆนะฮะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย